สวัสดีครับช่างตุ้ยลำโพงบลูทูธจิ๋ว DIY ครับ วันนี้พามาดูชุดอัปเกรดตู้ซับ 6.5 นิ้วนะฮะส่วนเสียงกลางเนี่ยก็จะเป็นตู้ 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอัปเกรดดอกนะครับเป็นดอก HK นะครับแล้วก็แหลม HK เช่นกันนะครับมีทั้ง กลางแหลมนะชุดนี้มี C แยกนะครับแล้วก็ซับเนี่ยขอเป็น 6.5 นิ้ว HK นะครับ80 วัตต์ 2 โอห์มนะครับ นี่ วันนี้เดี๋ยวเตรียมทำสีนะครับแต่ว่า ฝนมาแล้ว <laughs> ครึ้มมาเลยนะครับฝนมาแล้วเดี๋ยว อาจจะต้องรออากาศดีๆหน่อยแล้วค่อยทำสีนะครับตัวนี้เดี๋ยวเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับ นี่นะฮะ พร้อมชัดแขวนนะครับสูง65 เซน ชัดแขวนเป็นงานเหล็กนะงานเชื่อม เหล็กแข็งแรงนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะทำสีรองพื้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวพ่นสีบรอนซ์นะครับ นี่ด้านหลังตู้ เสียบสายนะครับ สไตล์กลางแจ้งนะครับแต่ปกติที่ผมทำเนี่ยจะเป็นตู้3นิ้วนะครับ ก็คือ4ใบนะครับทรงมันก็จะอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้ลูกค้าแบบอยากได้เบสแน่นๆขึ้นนะครับขอเป็นตู้ซับ 6.5 นะครับจัดให้นะครับ ตามความต้องการของลูกค้าครับ